บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มแตกกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว เมื่ออินสตาแกรมของรายการดัง @polyplus_jadhai ได้โพสต์คลิปน่ารักของคุณแม่สุดสวย เป้ย ปานวาด กับลูกสาวสุดที่รักน้องปาลิน ที่กำลังเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนาน พร้อมแคปชั่นแซวว่า “รู้เลย ใครฆ่าปานวาด @pppanward” แต่ที่ทำให้แฟนๆ โฟกัสไม่ได้ นอกจากลีลาเต้นสุดน่ารักของแม่ลูก ก็คือน้องปาลิน ที่ตอนนี้โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ตัวสูงยาวขึ้นเยอะมาก แถมยังฉายแววสวยเหมือนคุณแม่เป้ยไม่มีผิด พร้อมท่าเต้นน่ารักน่ารักจนแฟนคลับหลงกันเป็นแถว ทันทีที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ เช่น “อ้วงเป็นสาวแล้ว โตไวมากลูก สูงยาวมาก ยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่เลย เต้นเก่ง น่ารักทั้งคู่” เรียกได้ว่าน้องปาลินกำลังกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆ ไปแล้วจริงๆ ด้วยความสดใสและความน่ารักที่ถอดแบบมาจากคุณแม่เป้ยเป๊ะทุกองศา